ก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ก็ได้รับมอบหมายจากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ในฐานะที่ผมรับผิดชอบงาน ยาเสพติดนะครับ ในปีงบประมาณนี้ก็ได้มาร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องมา แถลงผลการปราบปรามยาเสพติดนะครับ ก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีทั้งกรมนนะครับ มีทั้งศุลกากร แล้วก็ มีสำนักงานปปส.นะครับ ผมขอเรียนในภาพรวมว่าเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยนะครับทางรัฐบาลก็ได้น้อมนำแนวพระราชปณิธาน นะครับในเรื่องของการทำให้ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขนะครับรัฐบาลก็เห็นว่าเรื่องยาเสพติดเนี่ยทำให้ประชาชนมีความทุกข์นะครับให้ประชาชนเนี่ย มีปัญหานะครับทั้งในเรื่องสุขภาพร่างกาย แล้วก็อาจจะออกมา มีพฤติกรรมที่รุนแรงก้าวร้าวทำร้ายคนอื่นนะครับก็เป็นนโยบายที่รับมาแล้วก็มา ดำเนินการร่วมกันอย่างจริงจังนะครับผมเรียนว่าในปีนี้เราจับกลุ่มยาบ้าได้มากกว่า200ล้านเม็ดนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมากนะครับไอซ์นี่เราได้ถึง11ตัน นะครับก็จะเห็นว่าถึงแม้การจับกลุ่มเนี่ยนะครับจะมีปริมาณมากเนี่ยแต่ก็ยังมียาเสพติดเนี่ยนะครับลักลอบลำเลียงเข้ามานะครับอยู่เป็นจำนวนมากทำให้ทุกหน่วยงานเนี่ยต้องทำงานร่วมกันอย่างจริงจังแล้วก็มีจิตใจมั่นคงแล้วก็เข้มแข็ง นะครับวันนี้ก็จะเป็นผลงานอีกมิติหนึ่งนะครับที่เราจับกลุ่มได้ทั้งเครือข่ายที่นำพามาในประเทศแล้วก็เตรียมที่จะส่งออกนอกประเทศ นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยผมจะให้ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับได้ อธิบายแล้วก็ชี้แจงให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับเชิญครับ
กราบขออนุญาตท่านพลตำรวจเอกไกรบุญ ทรวดทรงนะครับท่านรองผบ.ตร.ครับและท่านพลตำรวจโทสำราญนะครับผู้ช่วยผบ.ตร.แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ การจับกุมของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับได้บูรณาการกับหน่วยร่วม หลายๆหน่วยนะครับทั้งในส่วนของกรมน.นะครับตชด.สำนักงานปปส.ศุลกากรนะครับก็ เคสที่เราจะนำเรียนสื่อมวลชนและประชาชนทุกท่านในครั้งนี้นะครับเป็นการดำเนินการในทุกมิติของกฎหมายนะครับซึ่ง การจับกุมเนี่ยเราได้มีการจับกุมเรื่อยมาตั้งแต่ปี 66 นะครับจนกระทั่งต้นปี 68 เนี่ยเราไปจับกุม ผู้ต้องหาพร้อมยาบ้า3ล้านเม็ดนะครับในการจับกุมครั้งนั้นเนี่ยเราได้ใช้มาตรการทางกฎหมายในทุกมิตินะครับ ทั้งการดำเนินการในเรื่องของสมคบนะครับแล้วก็ยึดทรัพย์เราก็ยึดทรัพย์ได้เป็นจำนวนมากนะครับมูลค่ากว่า 40-50 ล้านบาทนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยเราได้วิเคราะห์เครือข่ายนะครับสามารถเห็นผู้ที่อยู่ในกระบวนการร่วมเนี่ยยังไม่หยุดพฤติการนะครับยังลักลอบที่จะ ทำผิดกฎหมายอีกเราก็ติดตามพฤติกรรมจนกระทั่งสามารถจับกุมได้ ยาบ้าจำนวน5 ล้านเม็ด นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ขยายผลไปถึงผู้รับนะครับซึ่ง เป็นกลุ่มที่อยู่ในส่วนของ แหล่งพักคอยทางภาคกลางแถว จังหวัดปทุมธานีเราก็ไปสามารถจับกลุ่มได้ผู้ต้องหาได้เพิ่มเติมอีก2คนนะครับหลังจากนั้นก็ค้น ยาบ้าได้เพิ่มอีกล้านกว่าเม็ด รวมถึงไอซ์ที่เห็นเป็นแพ็กเกจนะครับซึ่งเป็นหีบห่อที่พร้อมที่จะส่งออกแล้วนะครับในส่วนนี้ในรายละเอียดของการจับกุมเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ทางผู้การข่าวนะครับนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนถึงรายละเอียดการจับกุมโดยละเอียดนะครับขอเชิญท่านผู้การข่าวครับ
ครับเรียนท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านผู้ช่วยและผู้บัญชาทุกท่านครับ กองบังคับการข่าวกองยาเสพติดนะครับได้ร่วมกับกองบังคับการ ตำรวจปราบปรามยาเสพติด2และก็กองบังคับการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดครับเปิดบริการนะครับทำลายเครือข่ายนะครับกลุ่มผู้ค้าลักลอบการลำเลียงยาเสพติดผ่านลุ่มแม่น้ำโขงนะครับทางชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในล่าสุดนะครับ เป็นปฏิบัติการที่เราเปิดเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2568 นะครับเราได้ร่วมกับกองบังคับการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดและหน่วยบัญชาการทหารข่าวกองทหารนะครับกองบัญชาการสงครามพิเศษนะครับเปิดบริการแล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องหาในเครือข่ายนี้ได้เพิ่มเติมอีก 5 รายนะครับยึดทรัพย์
กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเปิดปฏิบัติการสยบไพรีล้างบางแก๊งค้ายาลำน้ำโขงสืบสวนจับกุมเครือข่ายลำเลียงยาเสพติดจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่พื้นที่ตอนในกองบังคับการข่าวกรองยาเสพติดและกองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด2จึงได้สืบสวนสะกดรอยติดตามขี่คาราวานลำเลียงยาเสพติดตลอดเส้นทาง เมื่อถึงถนนพหลโยธินอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีการส่งต่อยาเสพติดให้กับนางสาวสุภัตราและพวกอีกหนึ่งคนรับช่วงต่อนำยาเสพติดไปซุกซ่อนยังบ้านเช่าในพื้นที่ตำบลลำพญาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเพื่อเตรียมส่งขายต่อไป และเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 19 มกราคม 2568 ชุดปฏิบัติการจึงเข้าจับกุมนางสาวสุภัตรากับพวกอีก2คนพร้อมยาบ้า 3 ล้านเม็ดจากการขยายผลทราบว่าผู้สั่งการซึ่งอยู่ระหว่างการหลบหนีคือนายธีรยุทธ์กองบังคับการข่าวกรองยาเสพติดเฝ้าติดตามพฤติกรรมกลุ่มขบวนการนี้อย่างต่อเนื่องจนกระทั่งวันที่ 3 เมษายน 2568 เจ้าหน้าที่พบความเคลื่อนไหวของกลุ่มบุคคลในเครือข่ายมีพฤติการต้องสงสัยเชื่อว่าจะลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่จังหวัดเลยเข้ามาในเขตกรุงเทพและปริมณฑลอีกครั้งจึงร่วมกับกองบังคับการสกัดกั้นและการลำเลียงยาเสพติดและหน่วยงานข่าวกรองทหารศูนย์สงครามพิเศษร่วมกันสืบสวนแกะรอยจนทราบว่าการลักลอบลำเลียงยาเสพติดครั้งนี้จะใช้รถยนต์ซุกซ่อนยาบ้าและใช้รถเก๋งคอยทำหน้าที่นำทางเพื่อหลบเลี่ยงด่านตรวจ จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงเปิดปฏิบัติการไล่ล่า เข้าสกัดรถที่ซุกซ่อนยาบ้าพร้อมควบคุมผู้หลบหนีนายสุพลสุขศรีได้ที่ริมถนนพหลโยธินพื้นที่ตำบลสนามพฤกษ์อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพบยาบ้าซุกซ่อนในรถคันดังกล่าวถึง 3,970,000 เม็ดในขณะจับกุมเจ้าหน้าที่สืบทราบว่ากลุ่มผู้ต้องหาเตรียมนำยาบ้าไปส่งต่อให้กับเครือข่ายยาเสพติดอีกกลุ่มหนึ่งจำนวน 1 ล้านเม็ดโดยนัดส่งมอบที่ถนนเลียบคลอง10 ตำบลบึงกาสาม อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี เจ้าหน้าที่จึงได้เปิดปฏิบัติการอำพรางไปส่งยาบ้าในที่เกิดเหตุพบนายอนุชิตหรือป๊อกและนายสุธาเทพหรือเชษฐ์ขับรถ6 ล้อมารอรับยาบ้าจึงถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้ได้ และในวันเดียวกันนั้นชุดปฏิบัติการได้ขยายผลจากคำให้การของผู้ต้องหาต่อเนื่องไปตรวจค้นที่บ้านเลขที่ 68/6 หมู่ 6 ตำบลตาขัง อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพบยาบ้าซุกซ่อนในรถยนต์ที่จอดไว้ 1,600,000 เม็ดและซุกซ่อนอยู่ในตู้ภายในบ้านอีก 14,400 เม็ดนอกจากนี้ยังพบไอซ์ซุกซ่อนอยู่ในกระปุกครีมยี่ห้อหนึ่งจำนวน 152 กระปุก กระปุกละ 69 กรัม รวมไอซ์ทั้งหมด 10.5 กิโลกรัม ลักษณะเป็นการเตรียมส่งออกไปยังต่างประเทศ ซึ่งจากปฏิบัติการทลายเครือข่ายลำเลียงยาเสพติดจากลำน้ำโขงแนวชายแดนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและแหล่งพักคอยในพื้นที่ปริมณฑลกรุงนี้ไล่ล่าจับกุมสมาชิกเครือข่ายนี้ไปแล้ว 16 คนยึดยาบ้ากว่า 20 ล้านเม็ดไอซ์ 10.5 กิโลกรัมตรวจยึดรถยนต์ 16 คัน บ้านและที่ดิน 7 หลังพร้อมด้วยเงินสดและทองรูปพรรณรวมมูลค่ากว่า 40 ล้านบาทกองบัญชาการตำรวจปราบ
ครับในส่วนของเครือข่ายนี้เราก็ยังเฝ้าติดตามอยู่เพราะยังมีกลุ่มที่ยังทำงานอยู่นะครับตอนนี้กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็ยังเฝ้าติดตามอยู่ครับเราก็เชื่อว่าในห่วงช่วงสงกรานต์เนี่ยเราปฏิบัติการมาโดยตลอดแล้วก็หลังช่วงสงกรานต์เนี่ยเราก็เพิ่มความเข้มแต่ในห่วงสงกรานต์เนี่ยคิดว่า กลุ่มลำเลียงเนี่ยก็อาจจะหยุดพักเพราะว่ามีด่านตรวจเยอะหลังจากสงกรานต์ก็จะเริ่มปฏิบัติการใหม่เรามีข้อมูลอยู่ก็จะได้ดำเนินการต่อไปครับจากบทสรุปก็คือเราดำเนินการจับกุมเครือข่ายนี้มาแล้ว16รายนะครับยาบ้านี่20กว่าล้านเม็ดนะครับแล้วก็ยึดทรัพย์ไป40กว่าล้านบาทแล้วนะครับก็จะดำเนินการต่อครับนำเรียนครับ
แบบว่าเหมือนเจ้าหน้าที่รีบจับอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับแบบเอ๊ะทำไมไม่รอให้ไปจับให้แบบว่าปลายทางที่เขาจะส่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยอยากจะให้ ชี้แจงว่าทำไมแบบว่าบางเคสทำไมจับเร็วอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเหมือนแบบเขากำลังจะไปส่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่ไปถึงปลายทางก่อน
อันนี้ขอให้เป็นวิธี การทำงานของเจ้าที่ตำรวจแล้วกันนะครับ ของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายยืนยันว่าทุกเรื่องเนี่ยไม่มีการตัดตอน นะทุกเรื่องมีเครือข่ายเชื่อมโยงให้เห็นได้หมดครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านนายกก็จะเผายาเสพติดแล้วก็จะแถลงผลในภาพรวมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคิดว่าพรุ่งนี้ก็จะมีความชัดเจนในการปฏิบัติในภาพรวมของประเทศเลยของทุกส่วนราชการครับ
ขออนุญาต เสริมนิดนึงนะครับถ้า เมื่อกี้ถ้าท่านดูVTR ว่าเราจับแล้วเราก็ขยายผลถึงผู้รับนะครับถึงปลายทางที่ไหนอะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยวตัวผู้รับเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีเครือข่ายอีกจากการสืบสวนเราไม่ได้หยุดหรือตัดตอนแน่นอนครับ ก็ดูอย่างยกตัวอย่างVTR เมื่อสักครู่ได้ครับผม